ไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่หมอเดา เป็นแค่คนที่ชอบอ่านดวง ดวงรายวันประจำวันที่ สาม เมษายน สองห้าหกห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ อย่าทำตัวเด่นเกินไป จะเป็นภัยแก่ตน งานอย่าหาเรื่องใส่ตัวเอง เพราะอยากเด่น เงินทองพอมีพอกิน ความรักเหมือนดังมวยรอง คนที่เกิดวันจันทร์ ใช้อารมณ์วันนี้ พรุ่งนี้อาจหมดวาสนา งานใจเขาใจเรา จะไม่ทำให้เดือดร้อน เงินทองเสียเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง ความรักมักทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ คนที่เกิดวันอังคาร สวรรค์มีตา เปิดทางให้คนทุ่มเทจริงๆ งานภายนอกสดใส แต่ข้างในลุ้นตลอดเวลา เงินทองเข้ามือดี ความรักมีเกณฑ์พบกับคู่จิ้น คนที่เกิดวันพุธ ปลูกต้นอะไรไว้ก็ได้ผลอย่างนั้น งานอะไรที่ยังทำได้ ก็ทำไปก่อน ไม่ต้องรอ เงินทองมีแต่ยังไม่กล้าใช้จ่าย ความรักอาจจะไม่ใช่วันของเรา คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ยิ่งชักช้า ยิ่งลีลา ยิ่งถลำลึกเกินกว่าจะแก้ไข งานมีโอกาสทองเข้ามา เงินทองมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตกับเขาสักที ความรักพบเจอ แต่อย่ามัวแต่อายนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ไม่ยอม วันหน้ายิ่งไม่มีทางได้มา งานต้องออกแนวเสียสละก่อน เงินทองมีไม่มากแต่พอเพียง ความรักแอบแอบซ่อนๆไม่ยอมเปิดตัว คนที่เกิดวันเสาร์ ช่วยเหลือคนอื่นก่อน จะได้สิ่งดีๆกลับมาแน่นอน งานก็ให้ผสมกลจึงจะสำเร็จ เงินทองมีเข้ามีออกดี ความรักมีเกณฑ์พบคนถูกใจถึงขั้นสละโสด จบไปแล้วกับดวงรายวันในวันนี้ ขอให้ทุกๆคน อย่าท้อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างมงายกันนะ